สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับ ก็ละเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ mod ล่าสัตว์นะครับผม นี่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  mod นี้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆได้ทำการโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ให้เรามาตรงคำว่า mod ก่อนเลยนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะ หาคำว่า hunting เนาะ นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะติ๊กทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดใครเล่นแบบ single play นะครับ ให้ติ๊กแค่อันแรกกับอันสุดท้ายพอนะครับ อันแรกอันที่สามนี่ อันนี้เนาะ อืม ก็จะติ๊กหมดเลยก็ได้ ไม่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 มีปัญหาอะไรนะครับ อืม แต่ผมแค่ใช้วิธีนี้ดีกว่า เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะติ๊กมาทำไมเนาะ เพราะว่านี่มันใช้คำว่า mod MP อ่ะมันย่อมาจาก multiplay นะครับผม เราไม่ได้เล่นแบบ multiplay เนาะ เราเล่นแบบ single play เนาะครับผม ก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้หรือติ๊กก็ได้นะครับ แล้วก็ mod นี้สามารถเอาไปลงพวกเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น multiplayer ได้นะครับ ใช้ได้นะครับผม เพราะว่าผมได้เคยใช้ในตอนที่ผมไลฟ์เล่นกับเพื่อนนะครับผม ก็เอาละเดี๋ยวเราจะเข้ากันไปในเกมเลยแล้วกัน เพื่อที่ผมจะได้บอกวิธีการใช้ mod นี้นะครับผม ไป อ่ะโอเคครับ ทีนี้เราก็เข้ากันมาในเกมแล้วเนาะ ก็ก่อนอื่นเลย พอเราเข้ามาในเกมแล้ว กด B ก่อนครับ ปุ๊บ อ่า แล้วเรามาคำว่าการอยู่รอดนะครับ เราเลื่อนมาครับ เราหาคำว่า hunt ครับนำหน้าเห็นไหม hunt bear with rifle อะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการล่ามันก็จะมีแบบมีการใช้ปืนลูกซองนะครับ ใช้ปืนไรเฟิลแล้วก็ใช้หอกในการล่าด้วยนะครับ วิธีการล่าก็จะมีประมาณนี้เนาะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะล่าแบบไหน ล่าแบบใช้ปืนลูกซอง ใช้หอกหรือใช้ไรเฟิลนะครับ ก็แต่ละแต่ละประเภทเนี่ย แต่ละหัวข้อที่เราเลือกเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งที่ต้องการไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอันเนี้ยเขาก็ต้องใช้ปืน เอ็ม เอส อาร์ เจ็ดร้อย แล้วก็กระสุนปืนจุดสองสอง สองนัดเอ้ยจุดสองสองสาม สองนัดนะครับ แล้วก็รอยเท้าสัตว์นะครับ แล้วหอกก็แค่ใช้หอกกับรอยเท้าสัตว์ ขอบอกก่อนนะครับว่า mod นี้นะครับ มีโอกาสที่เราจะกดสร้างแล้วเนี่ย พอเราหาของมามาหมดแล้วใช่ไหมครับ กดสร้างแล้วอ่ะ เราอาจจะไม่ได้สัตว์เลย ก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นการสุ่มครับ ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับ อ่า เพื่อนๆบางคนก็อาจจะยังงงนะครับ พอได้โหลดมาว่า เฮ้ย ไอ้พวกรอยเท้าสัตว์ป่าเนี่ย แต่ละชนิดเนี่ย ไอ้รอยเท้าสัตว์ป่าใหญ่ใช่ไหมสัตว์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นรอยเท้าสัตว์เห็นไหมครับ มันหาจากไหน อ่า โอเค วิธีการหาไม่ไม่ยากเลยครับ ให้เรากดตรงนี้เนาะ นี่ตรงรูปแว่นขยายครับ แล้วก็ใช้คำว่าใช้โหมดค้นหาครับ กดไปเลย แต่ก่อนกดครับ ผมขอแนะนำเลย ให้เอาเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วสังเกตครับคำว่าสัตว์ มันเยอะหรือเปล่า ถ้าเยอะเราก็จะมีโอกาสที่ได้รอยรอยเท้าสัตว์ป่าหรือมูลสัตว์เนี่ย โอกาสได้มันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ ก็โอเค ผมแนะนำให้เราเวลาหาเนี่ยให้สังเกตแค่คำว่าสัตว์ก็พอเนาะว่ามันเยอะหรือน้อยนะครับ สมมุติเราจะหาแล้วใช่ไหมเราแค่กดใช้โหมดค้นหาครับ กดปุ๊บ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม พอเดินเจอเราก็กดเก็บงี้ ปุ๊บ อ่ะถ้าเก็บมาใช่ไหมครับ ก็โอเค สมมุติเราเดินไปปุ๊บ เราไปเจอรอยเท้ากับมูลนะครับ นี่นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณสามแบบนะครับ คือรอยเท้าสัตว์ใหญ่ แล้วก็รอยเท้าสัตว์ อันนี้ก็คือมูลสัตว์นะครับ เวลาเราไปเจอเนี่ยในป่านะครับ อันนี้คือผมเสกอ่ะ มันจะเก็บได้ทีละอันเนาะครับ สมมุติเราไปเจอมูลสัตว์ในมูลสัตว์ในป่านะครับ พอเราเก็บมาอันนึงอ่ะ เราจะได้มาหกกองหกกองนะครับ ขออนุญาตเรียกว่ากองแล้วกัน โอเค พอเราเก็บมูลสัตว์มาละ เราจะได้แค่หกกองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอพวกรอยเท้าสัตว์เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าได้เท่าไหร่นะ แต่เท่าที่ผมเคยได้มาคือสิบสี่ครับ ผมจะได้รอยเท้าสัตว์ธรรมดามาเนี่ย อันนี้แบบนี้เลยนะครับ เล็กๆเนี้ย ได้มาสิบสี่ครับ แต่ผมไม่เคยเจอรอยเท้าสัตว์ใหญ่นะ ไม่รู้ว่ามันมีให้หาหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปหาตามป่าก็อาจจะเจอ สิ่งที่เจอง่ายที่สุดเลยที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือมูลสัตว์ครับ ก็เอาละเอาสิ่งที่มันเจอง่ายแล้วกัน อ่ะ สมมุติผมทุกคนไปเก็บมูลสัตว์มาได้แล้วใช่ไหมครับ วิธีการที่เราจะทำเป็นรอยรอยเท้าเนาะ แท็กรอยเท้าสัตว์เนาะ ไม่ยากครับ ให้เราทำการกดคลิกขวาครับ แล้วเลือกคำว่าแท็กเกมเห็นไหม แล้วก็เลือกทั้งหมดเลย โอเค เราได้รอยเท้ารอยแท็กรอยเท้าสัตว์มาจำนวนสามนะครับผม ไอ้ตรงนี้เราก็ทำการปิดไปเลย แล้วก็อ่ะ ต่อมาครับ ให้เรากด B ทีหนึ่ง แล้วให้เรามาเลือกไอ้คำว่า hunt เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ เราเลือกเอาเลยครับว่าเราจะล่าสัตว์ประเภทแบบไหนนะครับ แล้วก็วิธีการล่ามันมีให้ใช้หอกเนาะ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นเนาะ มันมีให้เราใช้หอกด้วย แล้วก็ใช้ปืนนะครับ ก็สมมุติเราอยากจะล่า อืม อ่ะ ล่าเป็นนกละกันครับ เราอยากล่านก เราต้องใช้ปืนลูกซองครับ เจ เอส สองพัน เห็นไหม แล้วก็กระสุนลูกซองหนึ่งลูกนะครับ เราแค่ไปหาปืนลูกซองมา จะแบกไว้ก็ได้ หรือจะวางไว้ที่พื้นก็ได้นะครับ ปุ๊บ พอเราได้มาปุ๊บ เราทำการกดสร้างครับ ปุ๊บ อ่า นี่ไงผมได้มาแล้วนก แต่ได้เป็นเป็ดที่ตายไปแล้วครับ เห็นไหม ง่ายๆครับ อ่ะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะล่าพวกสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ยาก ก็แค่ไปหารอยเท้าสัตว์มาเพิ่มครับ นี่ คลิกขวา ถ้าเกิดเราจะคราฟเป็นรอยเท้าสัตว์ใหญ่อะมันต้องใช้ประมาณสามแท็กนะครับ ซึ่งโอเคผมจะมีนี้อยู่แล้ว อ่ะ เก็บ ปุ๊บ ผมก็แค่คลิกขวาที่รอยเท้านะ แล้วมาคำว่าแท็กนะครับผมตรงนี้นะ แล้วกดคลิกขวา ไอ้กดคลิกซ้าย คลิกขวาก็แย่ละ ปุ๊บ อ่ะ เราจะได้รอยเท้าสัตว์ใหญ่มาแล้วเห็นไหม แล้วเรากด B ทีนึง ปุ๊บ อ่ะ อยู่นี่ <laughs> รอตั้งนาน อ่ะ เห็นไหม อ่ะ ผมอยากล่าหมี ปุ๊บ เขาใช้อะไรบ้าง มาเลือกคำว่าล่าหมีหรือล่า ล่าหมูก็ได้นะ ใช้ลูกซองเนี่ย โอเค ผมอยากล่าหมีอ่ะ ผมก็แค่ไปหาปืนลูกซองมา แล้วก็กระสุนปืนลูกซอง ห้าลูกนะครับ แล้วก็รอยเท้าสัตว์ใหญ่ หนึ่ง รอยเท้าเนาะ หนึ่งแทร็ก <laughs> หนึ่งรอยเท้า โอเค กดสร้างครับ ขอบอกก่อนนะว่ามันมีโอกาสได้แล้วก็ไม่ได้ด้วยนะครับ เวลาเรากดสร้าง พอเราได้มาแล้วเห็นไหม ง่ายๆครับ ถ้าเกิด เราอยากจะล่าสัตว์ตัวไหนใช่ไหม เราก็แค่ไปมาดูแค่เนี่ยหัวข้อที่เราอยากอยากจะล่าแค่นี้ครับ เราอยากล่าหมีเราก็ดูว่าเขาต้องการอะไรบ้างเห็นไหม ง่ายๆครับ วิธีการใช้ mod ตัวนี้เนาะ ส่วนหอกก็สามารถใช้ได้นะ อืม ก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ยากหรอก ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงในสิ่งที่ผมอธิบายไปนะครับ เพราะว่ามันมีแค่นี้จริงๆสำหรับการล่าสัตว์เนาะ แค่มันจะไปยากตอนที่เราไปหาพวกรอยเท้าสัตว์แค่นี้แหละครับ รอยเท้าสัตว์กับมูลสัตว์แค่นั้นครับ พอเราได้มาเราก็แค่คราฟตามที่ผมบอกแค่นั้นแหละ อืม ซึ่งมันก็มีเพียงเท่านี้ แต่ไอ้ Gatling gun นี้ไม่เกี่ยวนะครับ มันไม่มีใน <laughs> ในการล่าสัตว์นะ ยิงทีสัตว์ก็น่าจะไม่เหลือเนื้อให้เรากินละ ก็โอเค ช่างวัน ต่อมาครับ วิธีการ แล่เนื้อสัตว์ไม่ยากครับ ให้เราไปหามีดมา มันใช้ได้แค่มีดทำครัวกับมีดล่าสัตว์เท่านั้นนะ ให้เราคลิกขวาที่เนื้อสัตว์ครับ พวกสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ย แล้วไปคำว่า butcher เห็นไหม ปุ๊บ อ่ะแล้วเป็ด อันนี้มันจะมีคำว่าแล่นก อ่ะง่ายๆ นี่ครับ แค่นี้เลย จบแล้ว เราก็จะได้เนื้อสัตว์มากินแล้วครับ แล้วแค่เอาไปทำให้มันสุก แค่นั้นเอง หรือว่าจะใช้เป็นเตาอะไรก็ได้นะที่มันทำความร้อนทำอาหารนะอืม ใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นที่ต้องทำแบบผมนะ ก็โอเคครับสำหรับเจ้า mod ล่าสัตว์ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย